กลางเร็ว
ไม่ได้แดกกูหรอก
โอเคครับ
ทัว
สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะผมวันนี้อยู่ในคาด
แล้ว
ไม่เพลกไม่เพลกนะฮะใน Hunger Games Hunger Games นะฮะ
ที่เธอเลือกเขา และทิ้งฉันไว้ตรงกลางทางไอ้สัส
หยุดร้องเพลงแล้วไปเอาดาบเร็ว
โอ้ใครปาขวานใส่วะ
อืมอืมฆ่าคนไทยเร็วเข้า
เสียงดังปักเลย ทำทัวแล้ ว
target target target
มาด้วยไหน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  ไหนโซชั่นนี่ใช่โซชั่นวะไม่ใช่นี่วะ
target เร็ว target เมสเตเกอร์
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่โซชั่นไม่ใช่โซชั่น
ผมมาแล้ว
รอด้วย
เฮ้ย เปิด กล่องดิ
Stupid bitches stupid
ถ้าจะปล่อยเจ้า รอดไป
stupid bitches stupid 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 yeah ชั่นอยู่แล้วชั่น
อยู่ตรงไอ้ ทะเลอะ
ทะเลสิจะไปรู้ไหมเนี่ยมันก็ทะเลเกือบกันก็ทั้งแมปอะ มันทะเลรอบแมปเลย
มาเอาดาบเมฆเมฆมาเอาดาบเร็วมาเอาดาบ
<laughs>
จะให้ดาบเนี่ย โอ้ จะให้ดาบ เนี่ยมีสองอันเนี่ยกับกล่องหนึ่งอันเนี่ย อะไรวะ
ชันอยู่ไหนว่าชัน
มาตรงกลางมาพี่
ตรงกลางใช่ไหม โอเคกำลังวิ่งไป
ตรงกลางนะ
Stupid stupid bitches วิ่งหนึ่งกำลังวิ่งไป โอ้ยโอ้ตีหลังที่มาแล้วไอพีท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 เนียนเหรอพีทเนียนเหรอไม่สู้ไม่ไหวแล้วจริงๆบอกเลย
เดี๋ยวตรงกลางเร็ว
ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอกไอพีท กำลังวิ่งไป จะถึงกลางแล้ว
อุ้ยอุ้ยเจอคน
นั่นๆมากลางแล้ว
อืมเรียบร้อยไปหนึ่ง
อยู่กลางแล้ว กลางแล้วกลางแล้ว ดีชั่น
กล่องไปเอ้ยเอากล่องไป
ทำทัว
เดี๋ยวมีอาหารไหมจะตาย
แล้วอ่านี่ไป เอานี่ไป เอานี่ไป
โอเคฮะ มีดาบหินปะมีดาบหินปะ
โอซา ไม่มีมีแต่ดาบไม้
เอาไปเอาไป
ไหนวะ แกมีอีกอันหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่
โอเค
มีสามอันเลยอะ
โอ้โห แล้วไปฆ่าเมฆสไลเดอร์มาแน่นอนนะ ต้องฆ่าซะแล้วนะอันนี้
target ฮะไป target เฮ้ยพี่เอาหาย what the fuck
นี่นี่ข้างหลังข้างหลัง เอาละ ลุยเราอะไร
เราจะข้ามเมฆสไลเดอร์ เอ้สไตเกอร์
สไลเดอร์ถูกแล้ว
สไลเดอร์สไลเดอร์แมน
<laughs> สไลเดอร์แมนด้วยนะ
ไปฮะ
นี่โซชั่นเอนชานเดี๋ยว
เฮ้ยช่วยตัวเองดิ ช่วยตัวเองเนี่ยดีนะ
ช่วยตัวเองอะขึ้นลงขึ้นลงใช่ไหม
ไม่ใช่ โอ้โหโชคดีที่แม่ได้ได้ unbreaking ครับ
Unbreaking เออเหมือนกันเราได้ Unbreaking เหมือนกัน
<laughs> เราไม่ได้ unbreaking เว้ยเราบอกว่าโชคดีที่ไม่ได้ unbreaking
ไม่เราเราเราได้ Unbreaking ลงเสื้อเว้ยแต่ไอ้นี่ดูกระดาบได้ sharpness กับ power
ช่วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยอะไรวะ
ช่วยด้วยนี่ช่วยใครอ่ะใครช่วยด้วย
ช่วยตัวเองสิ
ช่วยตัวเองสิ เราจะวิ่งวนกันทำไมลงไป
อันนำก็นำวะ
<laughs> วิ่งวนกันอยู่ได้ เพียว supply drop แบบปะ
ไปปะล่ะ ได้หมดอ่ะ
supply ไปไป supply ไป พีนี่ตายยัง พี่ตายแล้วเหรอ
พีตายแล้ว เออพีพีมันมาตุ๋ยแล้วเว้ยเลยฆ่าเลย
โอ้โห
เราเจ็บดากเลยนะพีทรู้ป่ะอะทุย <laughs> ใส่กางเกงอยู่ไม่เป็นไร
เราจะปล่อยเมฆสไลด์สไลด์สไลเดอร์ไว้ไม่ได้ฮะ
เออแม็กซ์ไลเดอร์เขาเป็นตัวเต็งตัวตัวเต็งกลุ่มสไตรเกอร์เอ้ยกลุ่มสไลเดอร์และเป็นคนที่ sub น้อยที่สุดในกลุ่มสไลเดอร์นะฮะคนอื่น sub เยอะกว่านั้น
แล้วจะดับแล้ว เชียวเชียวไปไหนเราเฮ้ย
ก็อยู่นี่ไงนี่มีคนอยู่นั่นหนึ่งคน เย้ เฮ้ยเอามาลองลองชั่นข้ามมันชั่นข้ามมันชั่นข้ามมันชั่น ตัวเราตีมันไม่โดนวะอยู่ใกล้ๆมันเลย เอาคนนี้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 
ดวงตาของเจ้ามันมืดมิด
เออ
ชีวิตของเจ้ามันมืดมัวเพียวเพียวเพียว
เอ้ยเอ้ยใช่ไหมเออจริงมาก
ร้อย จะมาตุยเหรอ
ไม่ได้แดกกูหรอก นะ
มาเลยมาเลยตอนนี้กำลังลำบากเร็วเร็วเร็วตรงกลางเร็ว
กลางเร็วเร็วมาเร็วมาเร็ว
เร็วเร็วเร็วเข้าเร็วเร็วเร็วช่วยหน่อย
เอาไป
ตรงกลางเลย มาแล้วเพียว
นี่คนนึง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  แม่งหนีเลย
แม่เรา target เอ็กซ์ไลเดอร์ เพียวนี่ไปเพียว
ฮะ
รองเท้าเลย
Thank you สไลเดอร์นะสไลเดอร์สตูดิโอ
ตรงนั้นแหละไปทางนั้นแหละไปเลยไปเลย
Just do it ไหนวะ อยากให้รู้นะอยู่ไหน
สไลเดอร์มาหน่อยเร็ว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 เรากำลังทุกข์เร็ว
สไลเดอร์ สไลเดอร์อยู่ไหนสไลเดอร์
เรากำลังตกทุกข์ได้ยากตอนเนี้ย
ตัวยางดูปะ
ใครมาวะหมาตกใจเลย ไม่ใช่เราตกใจหมาตกใจ
เมกสไลเดอร์หกสิบห้าบล็อกเอาไว้ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมต้องวิ่งอ้อมกันเลยวะพี่ไม่เข้าใจ
มึนไง ง่วงก็จะว่าคำว่าง่วงอ่ะ
เหมือน เหมือน
อัดตอนห้าทุ่มเนี่ยมันง่วงอ่ะเนี่ยเมกสไลเดอร์เนี่ยวิ่งเข้าหา border เนี่ย เอาดิ ตายไปบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้อะไรวะ
Have a good time ชิบหายโดนหลังตุยหลังโดนหลังตุยโดนหลัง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 ตุยหลังตุย
โอ้โอ้โอ้ยบ้า
หลังตุยหลังตุยหลังตุย
เพียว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 ถอยกันเพียว ดูตามเจ้าเนี่ย
ชั่นเราจะชั่นชั่นเราจะตามอะไรชั่น เอาให้ทั้งตัวเอาให้ทั้งตัวชั่น
เฮ้ยตายเว้ย
ชิบหายแล้วไง เลือดกูก็เหลือหนึ่งหัวใจอ้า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 ชิบอ้าชิบ
กลับบ้านดิ
เนียน เนียนเนียน จะตายว่ะชั่น
ตายไงก็ช่วยนายให้รอดไงเลยตาย
เราจะตาย
มัน border มัน lag อะไรวะ
เออใช่ border ด้วยแหละไม่ว่าหรอก
border
เราเลยเลื่อนรถมาเยอะเลยเพราะ border
ใช่เราก็เหมือนกันไอ้เมฆสไลเดอร์ทำเจ็บแสบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออใช่ใช่
ฆ่ามันก่อนเพื่อนเลย นัดหน้าเดี๋ยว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 เรา
ใช่
target มันเลยนะ
รู้เลยรู้เลยครับ ห่างข้ามหมาเลยทีมนู้นอีบ้า
เดี๋ยวไปดูห้องเพื่อนบ้าน
<laughs> มา ปวดหัวว่ะรู้สึกปวดหัวละต้องรีบไปนอนละ เดี๋ยวไม่น่าจะเกินเที่ยงคืน หรือไม่ก็อาจจะเกินเที่ยงคืน <laughs> ดีเด็กดีนะฮะ โอเคครับผม
ไอ้ fuck เน็ตแม่งแหลกหมดนะ
อ่าดีแล้วดีแล้ว
เออ
เน็ตแหลกดีแล้วเน็ตแหลกดีแล้ว
เออ
<laughs>
เฮ้ยเอาดีๆ อารมณ์
ไอ้ซูทอน
เออ
เราจะรู้สึกห้องเราจะคึกคักมากพี่ซีมา
เลย หรอ
อะไรนะจริงเหรอ เออ
สีหัวแดงใช่ป่ะเดี๋ยวเราจะไปโชว์หัวแดงบ้าง
โอ
อ๋อไม่ต้องไปแล้ว
้
ก็บอกไงพี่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 ซีแกปลดหัวชมพูเลยอะ คือ
ตายแล้วเหรอเฮ้ยยังยัง
ไม่ได้ไม่ได้
อาจต้องได้คลิปนี้ไปเพียว
เฮ้ยกูปวดหัวเหลือเกินโอ้ยไหว
ไฟดรอปไฟดรอปเพียว
ไฟดรอปไหนวะ
นี่อ่านอยู่ปะเนี่ย
ตบ
หัดอยู่
ฮัลโหล
ด้านหลังที่นายวิ่งมาเมื่อกี้
ฮัลโหลนะพวกนายนี่พวกนายอ่านอยู่หรือเปล่า
อีกทางอ๋ออัดกันอยู่อัดกันอยู่
อ่านอยู่เหรออ๋อ
เอ้ ยเพียวโหดมากไม่ต้องห่วงฮะ
แหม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  มันมีแต่ sharpness แล้วเนี่ยไอ้บ้า กูทิ้งสเต็กไปด้วยนะไอ้บ้า
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ช่างมัน ต้องชนะเว้ยตอนนี้สถานเดียวละโอ เค
โอเค
เอาตัวนี้ก่อนเอาดิ
เดี๋ยวนายอยู่ตรงกลางงี้นายก็เสียเปรียบ
ใช่
เอาคนนี้ก่อนเอาคนดาบนี้ก่อน เอาดาบก่อนเอาดาบก่อน นั่นแหละสวยเพียวเพียวเพียว ตัดมันลูกเอออีกคนนึงมันแอ็กแมนแอ็กแมนระวังด้วย
หมาใช่นะหมาหมาหมา
หมาไม่อยู่นี่
หมาเอ้ย
นะโอเคครับผมนี้สวัสดีนะครับผมอย่าลืมกด
โอเค
subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เออเกือบตายเหมือนกันจริงๆบอกเลย
อ่าเจ้าตากไม่ตายใช่ไหมเจ้าปากตายก่อนเพื่อน
แม่แม่แม่ <laughs> เจ้าตากนูบเจ้าตากนูบ